สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดลาบเนาะ มาอัน อันนั้นเลยเนาะ มาปรุงเลยเนาะ อันนี้ลูกชายเนาะ เพิ่นมานั่งเล่นนำ เฮาก็ใส่ตับก่อนเนาะ เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน ทุกคนได้ยังเนาะกินแลงเนาะ อยู่อยู่นี่อ่ะฝนตกพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ภาคใต้ อยู่ภาคใต้ของประเทศไทย อยู่ติดมาเลนั่นแหละ ได้ผัวอยู่นี่ แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังตก ตกมาหลายมื้อ แล้วก็เฮาก็มาใส่อันน้ำปลาเลยเนาะ น้ำปลาอยู่ประมาณ ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ชิมดู ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วประมาณ ที่ได้หลายนะ ประมาณนี้ ใส่เป็นนัว ก่อนนะ เดี๋ยวนะ ใส่เป็นนัวก่อนนะ เป็นนัวตามใจหมักเลยเนาะ แล้วก็ใส่หมกเผ็ด น้ำพริกเข้าจมูกนะ เผ็ดประมาณนี้เลย แล้วก็คนกันเลย ไผอันอยู่ทางใดเนาะว่า <coughs> ว่าเป็นจังใดนะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะ ว่าฝนตกคืออยู่ทางนี้บ่เนาะ บ้านเฮาฝนตกอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำมะนาวก่อนเนาะ
แม่อะไรแม่
ครับ
แม่อะไร
ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ครับทำลาบหมู
แต่ลงมาทำอะไรอ่ะ
ก็ใส่ลาบหมูไง อาเซียนกินไหม
ดู
อาเซียนกินไหมครับ
ไม่กิน
ทำไมล่ะ
หวานจัง
มันหวานตรงไหนไม่ทันได้ชิมที
มันหวานจังแม่
จริงเหรอ
ใช่ เฮ้ยมันหวาน
ลูกชายเพิ่นอยากเข้ากล้องเพิ่นก็เลยมานั่งเล่นนำเนาะ
วิวาวิวา
เดี๋ยวเขามาใส่ผักกันเลยเนาะ
ตาปะตะกะตะกะ
อันนี้ผักอัน
วิวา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 
อันนั้น
วิวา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 
ลูก ลูกเสียงเบาๆคุณลุง มาใส่ต้นหอม
ตึ๊ด บิมบิมตึ๊ดบิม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 
ใส่ลงไปเลยเราผัก
ว้า
มีหอมแดง มีต้นหอมมีผักชีมีหอมแดงกับผักอะไร
นี่
ผักขึ้นใส่เนาะ ขึ้นใส่ คนเลย มื้อนี้พาพาผัว เฮ็ดลาบหมูกินพี่น้อง
And and
ปกติก็กินนั่น
mom
กินแต่อาหารบ้านเพิ่นเนาะ มื้อมื้อนี้แบบว่าเฮ็ดลาบนะเฮ็ดลาบกินกัน ปกติกินแต่อาหารนั่นภาคใต้นะ กินอาหารนั่นทางบ้านเพิ่น
ว้าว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 
มื้อนี้เฮ็ดลาบกับหนึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้ก็แล้วเลยเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง สบายดี
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เฮาพาทุกคนมากินลาบเนาะ เมื่อกี้ก็ถ่ายตอนปรุงให้เบิ่งแล้วแล้วก็มาอันนี้เนาะ เฮามากินกันเลยเนาะอันนี้ผัวเนาะเพิ่นเป็นคนใต้ของอัน ประเทศไทยนะอยู่ภาคใต้พี่น้องอยู่จังหวัดสงขลาพี่ข่อยมาอยู่นี่ ห้าสิบหกปีเลยยังบ่ได้เมื่อบ้านเลยนะพี่น้องตั้งแต่ลูกเกิดมาลูกมาได้ห้าปีแล้ว เคยพาเมื่อเทื่อหนึ่ง ก่อนช่วงโควิดนั่นแหละ ว่าสิกลับปีที่แล้วก็โควิดน่ะนะ โควิดมันก็มาหลายปีเลยเนาะ มาเฮากินข้าวกันเลยเนาะเดี๋ยวสิเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ปกติเฮาก็บ่ค่อยได้กินอาหารแบบลาวๆดอกพี่น้องกินแต่อาหารบ้านเพิ่นแต่มื้อนี้ แบบว่า แบบว่านั่นนะอยากคืออยากอะนะ ก็เลย มากินกันเลยเนาะไป มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ทุกคนได้หยังเนาะกินแลงเนาะ มื้อนี้ถ่ายตอนอันนี้ตอนค่ำๆมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน แซ่บอีหลีพี่น้อง ตับ เพิ่นหยิบคือเฮาบ่เป็นเนาะเพิ่นใช้ช้อนนั่นน่ะ
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ หยิบแล้วมันตกหยิบแล้วมันตกไม่ได้
อยู่อันภาคใต้ตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยแบบว่า มันลอยกระทงนะ แบบว่าช่วงลอยกระทงแล้วฝนสิตก เป็นฤดูฝนของอันภาคใต้ ตอนนี้อยู่ติดมาเลยเลย ผักกับบ่มีหยังหลายพี่น้องมีผักกาดขาวแล้วก็มีอันต้นหอม มีหมักแตง แล้วก็ โหระพา แล้วก็ผักอืม ผักชีฝรั่งบ้านเฮาเอิ้น มีเอิ้นผักชีอันหยังก็ ว่าจั่งใด ผักชีไปเรื่อย บ่ได้เมือบ้านหลายปีคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อฮอดแม่พี่น้อง ว่าสิเมื่อเพิ่นหาเพิ่นมื้อใดก็ โควิดอยู่นี่อะตอนนี้อะโควิดกำลังแบบว่า กำลังฮอตแล้วพี่น้อง กำลังมาแรง มาเด้อมาเด้อกินกันเด้อ ทางบ้านเขาเป็นจั่งใดเนาะโควิดโควิดเนี่ยเนาะ หากไผเบิ่งก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องว่าบ้านเราเป็นจั่งใดนะ ข้อยก็บ่ได้เมือบ้านหลายปีแล้ว ว่าบ้านเรายังหลายอยู่บ่เนาะโควิด อร่อยไหม กินได้นะ
ไป
อืม ปกติเพิ่นสิเว้าภาษาใต้กันนะแต่นี่เพิ่นมาเข้า อันนี้นำเลยไปเว้าภาษากลางเนาะปกติเว้าภาษาใต้ค่ะ
ยังขืนกล้องอยู่
อืม เดี๋ยวจักมื้อสิพาไปเที่ยวอั่น เบิ่ง บรรยากาศธรรมชาติอยู่นี่เนาะ หากไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอันอาเซียนแหน่เด้อเนาะ เพื่อให้เรามีอันกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นนะ อยู่นี่ข้อยก็ตัดยางพี่น้อง ตัดยาง
ทำสวนทำสวนยาง
อืม
สวนยางสวนทุเรียน
เดี๋ยวจักมื้อถ้าว่าได้เข้าไปเดี๋ยวถ่ายสิเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่ง ว่าอยู่นี่ใช้ชีวิตแบบใดแบบใดหั้นนะ ปกติมื้อนี้เขาสิลอยกระทงมันเป็นประเพณีเนาะลอยกระทง ใช่ไหม
สิบเก้า
ฮะ
วันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้าเหรอ
วันศุกร์
อืม
พรุ่งนี้
แต่ว่า พรุ่งนี้เขาก็ลอยกระทงอะไรแต่ว่าโควิดพี่น้องเอ้ยแบบกับบ่มีประเพณีลอยกระทงนะเพราะว่า โควิดคนมันติดหลาย ก็เลยเขาต้องงดงาน ประจำปีประเพณีลอยกระทงอันแบบมันบ่มีเนาะแต่ถ้ามีก็พอได้เก็บมาให้เบิ่งเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ แต่คิดได้พี่น้องเอ้ย มีเทศกาลหยังก็แบบ จัดบ่ได้เลย พี่น้องก็ระวังโตเลยเด้อเนาะแบบว่า โรคโควิดมัน มันอันตรายนะ แต่ว่าเป็นแล้วยังว่าได้บัดพอเป็นแล้วเนี่ยได้กักตัวเสียเวลาพี่น้องเอ้ย มันจะยาก เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเช็ดน้ำมัน น้ำบูดูเนาะอาหาร มีแต่ที่นี่เหรอพี่ น้ำบูดูนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมน้ำบูดูผักต้มพี่น้องเอ้ยไข่ต้มกินกับข้าวเจ้าแต่ว่า เดี๋ยวจงอันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเห็นให้เบิ่ง คลิปคลิปนี้พาผัวมากินลาบหมูแบบ แบบลาวๆนะพี่น้อง ปกติกับประเทศให้เพิ่นกินดอกเพราะว่า แต่ว่าแน่นว่าจังไดล่ะ กินแต่อาหารที่นี่ ก่อยก็ว่าบ่เก่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพัฒนาไปเรื่อย มีหยังสิติสิชมก็คอมเมนต์เขากันเข้ามาได้เด้อเนาะ เราจะได้ปรับปรุงตัวนะ
รอยจังวูไปหน่อย
มื้อนี้เพิ่นเข้ากล้องนะพี่น้อง มะเขือก็มีอยู่ลูกหนึ่งเพียง ลูกชายก็ห้องเพลงไปนำ เขาสิได้ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเซียนในเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ เมื่อนี้ข่อยกับ ผัวสิได้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย สบายดี